บ้านค่ะ
ขณะนี้รู้สึกตัวไหม ขณะนี้คิดว่ารู้สึกตัวไหมรู้สึกใช่ไหม อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้เรากำลังเกร็งอยู่รู้สึกไหม จิตใจเราไม่เป็นธรรมดา จิตใจมันทื่อๆรู้สึกเปล่า รู้สึกตัวเราต้องไม่ทำอะไรไม่ทำอะไรกับจิตนะ เรารู้สึกตัวไป แต่ถ้าเราไปแต่งจิตให้มันนิ่งๆอันนี้ไม่ใช่รู้สึกตัว อันนี้เป็นการทำสมาธิเฉยๆสมาธิให้จิตมันสงบเฉยๆนะ งั้นอย่าให้จิตมันเข้าไปซึมนิ่งๆอยู่งั้นนะ รู้สึกตื่นขึ้นมาตื่นขึ้นมา ยิ้มหวานสิยิ้มหวานรับแสงอาทิตย์สว่างไสวเออนะ หลงไปคิดหลงไปคิดเรารู้ไหม เริ่มเริ่มประคองกลับเข้ามาแล้วรู้ไหม อย่าประคองจิตเข้ามานะ อย่าประคองมันอย่าไปดึงมันไว้ นะกล้ากล้าหน่อย ปล่อยให้มันทำงานได้อย่าไปดึง ตรงนี้กับตะเกียไม่เหมือนกันรู้สึกไหม รู้หรือยังว่าตะเกียมัน ซื่อบื้ออยู่ ไม่เอาเลยนะอันนั้นเป็นมิจฉาสมาธินะ ไม่ดีหรอกอย่าไปทำ มีสติคอยรู้สึกคอยรู้สึกไปถึงจะทำความสงบก็ทำด้วยความรู้สึกตัวนะไม่ทิ้งความรู้สึกตัว ตอนนี้จิตหลงไปคิดทราบไหม เนี่ยรู้อย่างนี้นะรู้ตัวอยู่แล้วพอจิตมันไปเราก็รู้จิตมันไปอีกก็รู้อีกนะสมาธิมันจะค่อยๆเพิ่มเพิ่มเพิ่มขึ้น นะ การที่เราคอยรู้ทันจิตตนเอง เราจะได้สมาธินะ แล้วต่อไปแล้วถ้าจิตเรามีสมาธิแล้ว สติระลึกรู้กายก็เห็นไตรลักษณ์ นะถนัดรู้กายก็ดูกายเป็นหลัก ถนัดดูจิตก็เห็นจิตแสดงไตรลักษณ์เป็นหลักอันนั้นเจริญปัญญา แต่ตรงที่จิตเคลื่อนเรารู้เคลื่อนเรารู้เนี่ยจะได้สมาธิ ตรงนี้ประคองจิตให้นิ่งอีกแล้วรู้สึกไหม เออต้องเลิกนะอันนี้ไม่ใช่ความรู้สึกตัว อันนี้เป็นความทรมานตัวเอง เบอร์สอง
เบอร์สอง ใช้พุทโธเป็นเครื่องอยู่ มีอยู่วันหนึ่งท่องพุทโธเล่นๆแล้วเกิดความสุขเหมือนจะแตกตรงกลาง
อืม
พอจิตไหลไปก็กลับมาอยู่กับพุทโธได้เอง
อืม
โดยไม่ดึงไม่บังคับ
อืม
ระหว่างวันก็อยู่กับพุทโธได้เอง
อืม
ขอหลวงพ่อเมตตาสอนเพื่อไปปฏิบัติต่อด้วยค่ะ
ก็อยู่กับพุทโธไปแล้วรู้ทันจิตตนเองไป ทำแค่นี้ก็พอแล้ว พุทโธพุทโธจิตหนีไปคิดรู้ทันพุทโธพุทโธไปนั่งเพ่งจ้องซื่อบื้ออยู่รู้ทัน ตรงนี้บังคับจิตอยู่รู้ไหม ดูออกไหมว่าเราบังคับจิตอยู่ตอนนี้ จิตทื่อๆอยู่ จิตไม่ได้โปร่ง ไม่ได้ว่องไวไม่ได้โล่งๆมันกลายเป็นนิ่งๆซื่อบื้ออยู่นะ ยิ้มหวานสิ แลบลิ้นสิ ลองดึงผมตัวเองสิ ดึง ดึงดึงขึ้นไป พอแล้วพอแล้ว รู้สึกไหมจิตตรงนี้กับตะเกียมันไม่เหมือนกัน ไอ้ที่ทำอยู่นั่นนะมันแต่งขึ้นมา จิตธรรมดาดีที่สุดนะ จิตธรรมดานี่คือจิตผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน แต่ถ้าถูกกิเลส ถูกความปรุงแต่งครอบงำนะมันจะกลายเป็นจิตผู้เพ่งไป เป็นจิตหรือไม่ก็เป็นจิตผู้หลงไป ให้เรารู้สึกรู้สึกรู้สึกสบายๆนะ แต่ไม่ได้ทำท่าให้ดูสบายนะไปแต่งจิตให้ดูสบายอันนี้ก็ของปลอมอีก เนี่ยเริ่มเริ่มกลับไปที่เดิมรู้สึกไหม จะเริ่มเข้าไปตรงที่นิ่งๆอ่ะ อย่าไปติดนิ่งอย่าไปติดเฉยนะ ถ้าติดนิ่งติดเฉยมันเสียเวลา มันไม่เดินปัญญาจริงหรอก